หนี้ของเรากับเพดานหนี้ของเราณขณะนี้เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดที่กระทรวงการคลังนะครับ โดยสำนักบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับได้แถลงมาเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่ อยู่ที่ เก้าล้านหกแสนสองหมื่น ล้านบาทนะหรือ เก้าจุดหกสอง ล้านล้าน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบต่อ จี ดี พี อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ในขณะที่เพดานตามกฎหมายกรอบเพดานหนี้สาธารณะของเราเนี่ยนะครับคือทุกประเทศจะมีเพดานมากน้อยไม่เท่ากันของเราเนี่ยเดิมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี้พอมา ห้าสิบเก้าจุดหกแปด เนี่ยจุดห้าแปดเนี่ยมันก็ต้องว่าไงฮะฉิวเฉียดแล้วใช่ไหมฮะคุณวัฒมน
อืม ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ติดเพดานแล้วค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใกล้แล้วใกล้จะทะลุเพดานแล้วนะครับอ พอมาสถานการณ์แบบนี้เนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับก็ได้มีมติ ขยายเพดานการก่อหนี้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมี
อืม
มีความสามารถในการกู้อย่างไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะอีกประมาณ หนึ่งล้านล้านบาทนะครับนอกเหนือจากแผนบริหารหนี้สาธารณะประจำปี
อือฮึ
หกห้า ที่กำหนดไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้มาดูว่า มันมีความจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องขยายเพดานหนี้
นั่นแหละ
นะจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดีพี
ค่ะ
นะครับ เรื่องนี้คนที่รับผิดชอบหลักสำคัญท่านหนึ่งก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ท่านเคยให้ ข้ออธิบายเอาไว้ว่าเพื่อเป็นการพื้นที่เพิ่มพื้นที่ทางการคลังให้กับรัฐบาล และไม่เป็นอุปสรรคหากรัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นต้องกู้เงิน เพื่อดำเนินนโยบายการคลังในระยะปานกลางโดยยังคงมีความสามารถในการชำระหนี้
อืม
อยู่ในเกณฑ์ดี
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือทำให้ประเทศมีช่องทางในการกู้เงิน ที่มีความจำเป็นต้องต้องกู้เพื่อมาทำอะไรฮะฟื้นฟู
อืม
เยียวยาเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าที่เราต้องกู้เงินเพิ่มมากจนทะลุเกือบจะทะลุเพดานแล้วต้องขยายเพดานเผื่อเอาไว้เนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมีเหตุที่เราไม่คาดฝันไงคุณวัฒมนก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดถูกต้องครับ
ค่ะ เจ้าโควิดเนี่ยแหละ อืม
เพราะ ไอ้โควิดเนี่ยงบซื้อวัคซีนงบซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์งบเยียวยาอะไรต่างๆมันไม่ได้ถูกคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไม่ได้ถูกคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้อยู่ในแผนงบประมาณประจำปีถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีฉุกเฉินมาก็ต้องหาเงินฉุกเฉินมาจัดการก็คือการกู้เงินนะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เป็นการวิกฤตที่รอบนี้ทุกคนยอมรับว่าเป็นมหาวิกฤตมันไม่ใช่วิกฤตธรรมดาแล้วฮะมันอภิมหาวิกฤตเลยก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ
อือฮึ ค่ะ